ช่องระฆังทองสวัสดีค่ะ คลิปนี้มาดูแนวทางหุ้นรอบเช้าของเจ๊นุกบารมีมหาเฮงนะคะ ฉบับนี้เป็นแนวทางประจำวันที่ 24 กันยายน 2568 ค่ะ แนวทางหุ้นเช้าวันนี้นะคะนิเคอิเช้า เจ๊ให้เด่นที่ 4 และ 5 ฟันที่ 5 ค่ะ 51 52 53 41 42 43 แนวทางหุ้นจีนเช้าเจ๊ให้เด่นที่ 2 และ 3 ฟันที่ 2 ค่ะ 26 25 27 36 35 37 แนวทางหุ้นห้างเส็งเช้าเจ๊ให้เด่นที่ 5 และ 6 ฟันที่ 5 ค่ะ 54 57 58 67 68 64 แนวทางหุ้นไต้หวันเจ๊ให้เด่นที่ 7 และ 8 ฟันที่ 8 ค่ะ 73 74 75 84 83 85 ทั้งหมดก็เป็นแนวทางหุ้นรอบเช้าวันนี้ของเจ๊นุกบารมีมหาเฮงนะคะ แนวทางมีเข้ามีหลุดค่ะ ถ้าใครเห็นเลขแล้วชอบค่อยตาม แต่ถ้าไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องระฆังทองด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ